มีด้วงครับผม
เลี้ยงด้วงนำบ่ครับ
ด้วงก็มี
โอ้
เพิ่งเพิ่งสิเริ่มเลี้ยงได้สองสามเดือนนี่แหละครับผมตัวนี้เขาฟักไว้ครับผม นี่ครับเขาฟักก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ตัวเขาฟักถ้า ถ้าเวลาก็ออกเป็นตัวด้วง
อืม
แล้วก็เอาไปผสมพันธุ์ใหม่
ไอ้ที่เขาฟังนี่เขาเป็นคนเขาเองบ่
ครับผม แม่นครับผมเราก็เลือกอันจากจากตัวที่เป็นหนอนตัวสมบูรณ์เราก็เอามาให้มันเข้าฟักเอง
โอ้ โอ้ โอ้
บัดนี้เราก็ท่ารอเวลาให้มันออกเป็น ไอ้แมลง
อืม
พอเป็นแมลงปุ๊บเราก็จับเข้าคู่ใหม่ แบบนี้นะครับผม
โอ้ใช่ครับ
บอกแค่เอาไปดู
ไอ้สายพันธุ์นี่มาจากไสนี่สายพันธุ์
สายพันธุ์กะ นี่ครับค่อยค่อยก็บอกบ่ถือนี่ครับมันสิเป็นแบบนี้ครับ
อ่าโอเค
นี่ครับ
โอ้
นี่ครับตัวนี้ก็ พร้อมที่สิเก็บขายแล้วจักสองสามมื้อก็เก็บขายครับผม
โอ้ที่เขาเจ้าทอดทอดนั่นบ่
แม่นครับผมนี่แหละครับกิน
เอาให้มันให้มันกินน้ำน้ำจังซี่บ่
บ่ครับอันนี้มันก็ มันก็กินแบบนี้แหละครับบ่ก็เริ่มสิเปียกแล้ว บัดท่านี้ บ่เริ่มสิเปียกอาหารใกล้สิเบิดก็เฮาก็ถ่ายออกใหม่ครับผม
โอ
ถ่ายออ้กใหม่ อันนี้คือมันกินแล้วมันขี้มันเหี่ยวอยู่นี่แหละครับผม
โอ้นี่ที่เห็นแชะๆนี่เหี่ยวมันบ่
บ่ครับมันเปื่อยครับผมพวกพวกอาหารนี่แหละครับผมก็ขี้เหี่ยวนำกันนี่แหละครับ
อืม อืม
ครับ
อันนี้จักจักจักมื้อจักเดือนเนี่ยยังได้มาเป็นตัวใหญ่แบบนี้ ใช่
ประมาณสามสิบมื้อครับครับผม
โอ้จากฟากเข้ามาเนาะ
ครับผม
โอ้ หนูแฟนตาซี
แฟนตาซีหนูแก
แฟนตาซี
แกปี้
อ่ะ อ่ะโอเคครับตามไปเบิ่งครับเป็นจังไดครับ อ่าโอเคครับนี่ครับ หนูปาตุ
ครับ หนูแกสปี้ครับผม เป็นหนูตะเภานะครับผม
อ๋อหนูตะเภาโอ้นี่บ่
หนูตะเภาครับผมเลี้ยงง่ายครับผมอันนี้ครับกินผลไม้กินหญ้าเนี่ยครับผม
อืม
ครับผมเศษผักเศษหญ้าเพิ่นก็กิน
ก็เป็นตาน่ารักขนาดเลย
ครับ
เป็นตาน่ารักอีหลีเนาะ
ครับผม
อันนี้จักเดือนละเขานี่จักเดือนละ
หลายเดือนเลยเลยครับเป็น บางตัวก็เป็นปีแหละครับผม
โอ้
ออกลูกมากอะ เขาเจ้าก็มาเอาไปเบิดครับผม
อืม
เพิ่นเพิ่นมาขอแบ่งซื้อนำ
อ๋อขายขายจังไดนี่โตจักบาท
คู่ละห้าร้อยครับผม
โอ
คู่หนึ่ง้แม่หนึ่ง
โอ้คูณห้าร้อย
ครับผม ตัว
อืม
ตัวนี้ท้องนะครับผม
บ่
ครับหาแต่มือสีคลอดลูกนะท้อง
ท้องนี่เขาไอ้ตั้งท้องจักเดือน
ประมาณเดือนเดียวครับผม
โอ้เดือนเดียว
แป๊บเดียวก็ออกลูกครับผม
โอ้สะพอขยายพันธุ์เร็วเนาะ
ออกเร็วครับผมแต่ว่าหนู หนูสายพันธุ์นี่ฮะ ออกลูกคือละสองตัวหนึ่งนะครับเด้เพราะว่านมเพิ่นมีแค่สองเต่าหนึ่ง
โอ้ อืมเป็นพันธุ์เพิ่นเพิ่นเนาะ
ครับผม
โอ
มีอยู่สามตัวบางเทื่อก็เห็นอยู่สุดหนึ่งออกสามตัว
้
แต่ว่าก็บ่รอด
โอ
เพราะนมเพิ่นมีสองเต้าแยกกันกิน
้ โอ้ อันนี้คือเลี้ยงปนกันเลยเนาะ
ครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูก อืมนี่ครับ นะครับเด้อ ซื้อหยังก็
หนูแกตบี้ครับ
หนูกัดบี้ได้ได้ซื้อสายพันธุ์มาจากไส
กรุงเทพครับผม
โอ้
ที่แรกก็ว่าสิเลี้ยงเล่นๆหั้นแหล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงมามันออกลูกออกหลาน
โอ้เต็มเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เต็มเลยครับผม
อืม ผู้ใดสนใจก็ แวะมา อยู่
คุณใหญ่ อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์หกสามห้าแปดเจ็ดหกสามเจ็ดเจ็ด ครับผม
โอ้โอเคครับ
ครับครับผม
โอ้
ตัวอ้น
ปลาตัวเอาเอาเอามาจากไหนนี่
เป็น ซื้อมาแต่ฟาร์มไอ้ ลพบุรีครับผมอุ้มได้ นี่ครับ
โอ้ โอ้
อาหารของมันก็ ข้าวโพด อ้อยแล้วก็ไอ้ ไม้ไผ่
อืม
พวกนี้มันบ่กินน้ำนะครับ
เอา โอ้
อีเห็นขางไล่นะครับได้บ่แม่นอัน บ่แม่นเสือแมวนะครับ
โอ้
ถือกฎหมายครับผม
โอ้ถึงกฎหมายเนาะโอ้อันนี้เลี้ยงไอ้ได้ความดังเนาะครับเนาะ
ครับผม เลี้ยงมาตั้งแต่ยังน้อยครับผม
เป็นหยังคือให้อยู่คนเดียวตัวเดียว
มันตัวน้อยครับผมเขาตีมันครับ
โอ้
เขากัดเพิ่น
อืม โอ้ก็เลยได้อยู่ตัวเดียว
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค สะอาดเนาะ